ได้ครับ ก็วันนี้เราเป็น preview โรงแรมอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เป็นในส่วนของ SHR โดยเราคาดการณ์นะครับไตรมาสที่ สอง Core Profit เนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านบาทไอ้โทษที Core Loss นะครับอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ ก็ถือว่าเป็น loss ที่ลดลงนะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับ ปีก่อนเนี่ยขาดทุนอยู่ประมาณสัก แปดสิบสี่ ล้านนะครับ ปีนี้ก็เหลือขาดทุนเพียงแค่ สิบเจ็ด ล้านเท่านั้น หลักๆเลยเนี่ยก็คือมาจากในส่วนของผลการดำเนินงานของโรงแรมในประเทศที่ดีขึ้นนะครับ รวมถึงการหายไปของ Share Loss จาก Seoul Maldives นะครับ ก็ สอง จุดนี้ก็เลยทำให้ overall เนี่ย loss ของบริษัทเนี่ยลดลงค่อนข้างเยอะ ขณะที่ถ้าเกิดเรา มองในแง่ของ net profit นะครับคาดเราคาดว่าบริษัทจะรายงานเป็น net profit ไตรมาสนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบหก ล้านบาทนะครับ ซึ่งความแตกต่างของ core loss กับ net profit เนี่ยก็คือ gain จากการขาย asset ที่ไม่ได้ทำกำไรใน ยู เค ออกไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามโรงนะครับ ก็มีการ book book gain เข้ามานะครับ ก็ทำให้ overall เนี่ย earnings ออกมาเป็น net profit ก็ภาพรวมนะครับไตรมาสนี้เราก็คาดการณ์ว่ารายได้เนี่ยจะอยู่แถวๆประมาณสัก สองจุดสี่ พันล้านนะครับ โดย RevPAR ของโรงแรมในประเทศเนี่ยคาดว่าจะเติบโตถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ มาจาก เอ ดี อาร์ นะครับที่บวกขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ occupancy rate เนี่ยที่บวกขึ้นมา เจ็ดจุดแปด percentage point มาอยู่ที่ระดับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็ต้องบอกว่า perform ดีนะครับโรงแรมในประเทศโดยเฉพาะ property ที่ภูเก็ตกับสมุยนะครับภูเก็ตเนี่ย RevPAR บวกมา หนึ่งร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ สมุยเนี่ย RevPAR บวกมาถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์เลย โดยภูเก็ตที่บวกเยอะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยไซลากูน่าเนี่ยบางส่วนเขาปิดบางส่วนเพื่อทำการ renovate นะครับปีนี้ก็ออกมาเปิดหมดเลยทำให้ overall เนี่ย RevPAR ค่อนข้างดีนะครับโดย domestic RevPAR ของ SHR ที่บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าอ่าน่าจะเป็นการ น่าถือว่ามี performance ที่ดีที่สุดนะครับเพื่อเทียบกับใน peer ทั้งหมดที่เรา cover อยู่ต้องบอกว่า หลักๆเลยเนี่ยเพราะว่า SHR ไม่มีโรงแรมในกรุงเทพเลยนะครับหมายความว่า portfolio ทั้งหมดเขาเนี่ยอยู่ในต่างจังหวัดทั้งหมดทั้งสมุยภูเก็ตนะครับรวมถึงเกาะพีพีเลยทำให้ภาพรวมเนี่ยเลยอาจจะดู performance ดีกว่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งอื่นๆนอกจากนี้นะครับ พอร์ตที่มาลดีฟอย่าง Crossroads เนี่ย RevPAR หดตัวเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งหลักๆเลยเนี่ยมาจากตัวของ เอฟ เอ็กซ์ นะครับบาทแข็งถ้าเกิดไม่นับเรื่องบาทเนี่ย RevPAR ในส่วนของมาลดีฟเขาก็ยังบวกได้อ่อนๆนะครับ ขณะที่พอร์ตแบรนด์ Outrigger นะครับที่ฟิจิกับที่ Mauritius เนี่ย overall ติดลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลักๆมาจาก performance บนฟิจิที่อาจจะดู weak ลงนะครับเพราะว่า occupancy rate drop จากการที่เจอมรสุมเข้าไปในช่วงของไตรมาสที่สองนะครับแล้วก็แต่ว่าตอนนี้เนี่ย performance ก็เริ่ม recover กลับมาแล้วขณะที่ RevPAR ของ Mauritius เนี่ยยังบวกอยู่ราวๆสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับก็ถือว่าเป็นการ ramp up ที่ค่อนข้างดีหลังจากที่มีการกลับมา reopen โรงแรมเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เราคาดการณ์ว่า earnings ไตรมาสที่สามเนี่ยจะ turn จาก core loss มาเป็น core profit ได้นะครับจากผลการดำเนินงานของโรงแรมในประเทศที่ดีขึ้นรวมถึง high season ของ portfolio ในฟิจิเนี่ยจะเป็นสองตัวที่ช่วย drive นะครับทำให้บริษัทเนี่ยพลิกจากขาดทุนนะครับเมื่อปีที่แล้วที่เจ็ดล้านบาทเนี่ยปีนี้เนี่ยน่าจะกลับมาทำกำไรได้นะครับก็ภาพรวมเรายังชอบนะครับ SHR maintain เป็น outperform ด้วย target price ที่ สองจุดห้าสาม บาทครับ
คุณอาร์มครับเนี่ยผมนั่งกดดูนะ ผมเห็นว่า SHR เนี่ยเป็นโรงแรมที่ rebound น้อยมากเลย เมื่อเทียบกับ tourist เอ้ยเมื่อเทียบกับหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวตัวอื่นๆนะ ซึ่งโอเคเข้าใจได้คือก็พอเวลา flow มันไหลเข้าเนี่ยมันไหลเข้าแบบพวกตัวใหญ่ๆ ก่อน
Big Cap ก่อน
นะครับอ่าพวกแบบ เอ โอ ที พวกแบบ CENTEL อย่างเงี้ยโอ้โหมันก็ไหลกันรุนแรงมากเลย
ครับ
ถามคุณอาร์มนิดนึงคือ คุณอาร์มคิดว่างบที่แบบออกมาแบบเนี้ยที่คาดการณ์แล้วออกมาเป็นแบบเนี้ย คุณอาร์มคิดว่าต้องรอก่อนไหมหรือคุณอาร์มคิดว่าเฮ้ยไม่ต้องรอแล้วงบมันแบบประมาณนี้แหละ ส่วนอยากให้มองข้ามไปข้างหน้าเลยไหมเพื่อจะ enjoy แล้วถ้าสมมุติว่าซื้อตรงนี้แล้วไปขายช่วง high season ข้ามคิวไปเลยดีไหมคุณอาร์มคิดยังไง
ครับจริงๆงบถือว่าดีนะครับ SHR เพราะว่าเขาถึงแม้ว่าขาดทุนเนี่ยแต่มันขาดขาดทุนลดลงนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันมาจาก seasonality ของของบริษัทเนี่ยอยู่แล้วนะครับ
อืม
อ่าที่อ่า คิว สอง ทุกปีเนี่ยปกติมันจะเป็นมันจะเป็น loss เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ตกใจอะไรนะครับแต่ว่า เขา loss น้อยลงด้วยนะครับเมื่อเทียบกับอ่าบริษัทอื่นๆเนี่ยเราจะเห็นว่า earnings เนี่ยจริงๆแล้ว year on year เนี่ยติดลบด้วยซ้ำไปนะครับอย่างที่เรา preview ไปแล้วก็มีในส่วนของ เอราวัณนะครับ earnings ลงนะครับ year on year CENTEL นะครับเปิดโรงแรมใหม่ earnings ลงนะครับ year on year เพราะฉะนั้น
อืม
คนที่มี growth year on year เนี่ยก็ที่เรา preview ไปก็คือจะมีในส่วนของ Mint นะครับแล้วก็มีในส่วนของ SHR เพราะฉะนั้นคิดว่า performance ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ คิว สาม คิว สี่ เนี่ย earnings น่าจะค่อยๆพัฒนาขึ้นทั้งในเชิงของ quarter on quarter แล้วก็ year on year เนี่ยตามลำดับนะครับแล้วก็ไล่ไปจนถึง คิว หนึ่ง ปีหน้าเพราะฉะนั้นผมคิดว่า earnings pattern เนี่ยค่อนค่อนข้างสวยนะครับสำหรับสำหรับในส่วนของ SHR
อืม
เอ่อโดยถ้าเกิดเรามาดูตัวของ performance อื่นๆนะครับในแง่ของพวกอ่า RevPAR เอ ดี อาร์ ดูตาม portfolio เนี่ยอ่าถ้าเกิด
อืม
ตารางที่เราทำมานะครับพวกตารางตารางที่สามตารางที่ห้าเนี่ยพวกนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าอ่า RevPAR เขาเนี่ยถือว่าอ่ายังเป็น up trend อยู่นะครับอ่าโดยเฉพาะในส่วนของอ่าโรงแรมโรงแรมของเขานะครับที่ทำได้ค่อนข้างดีนะครับทั้งในส่วนของอ่า Outrigger แล้วก็ Crossroad นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าด้วย performance ที่ค่อนข้างใช้ได้นะกับราคาหุ้นที่มันยังไม่ rebound กลับมาผมคิดว่า valuation ปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับราคาปิดเมื่อวานเนี่ย SHR เทรดบน พี อี นะครับแค่ สิบเอ็ด เท่านะครับแล้วก็บน book value แค่ ศูนย์จุดสาม เท่าก็ถือว่าเป็น valuation ที่ค่อนข้างถูกมากนะครับเมื่อเทียบกับกลุ่มโรงแรมที่เหลือ
อืมโอเคได้ครับคุณอาวันนี้ขอบคุณคุณอามากครับ